เหตุใหญ่ที่จันทบุรีเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับคุณจอยมีคนเข้าไปตั้งวงกินเหล้ากันปรากฏว่าดวลปืนหน้าร้านเหล้ายิงสวนกันไปสวนกันมาไปดูเหตุการณ์บางช่วงบางตอนกันหน่อยครับ
ค่ะ อื้อฮือ
โอ้โหเสียงนี่คือดังฟังชัดมากๆนึกว่าอยู่ในสนามซ้อมยิงปืนแต่นี่คือหน้าร้านเหล้าครับ4
สนั่น ค่ะ
ทุ่มเลยเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาริมถนนเทศบาลสาย 3ในเขตตัวอำเภอขลุงที่จันทบุรีนะครับคนก่อเหตุชื่อว่านายเอกก็เป็นลูกค้าที่ตั้งใจจะมาดื่มที่ร้านคนโดนยิงชื่อว่านายเบี้ยวก็เป็นลูกค้าเหมือนกันครับ ถามจากคนที่เขาเห็นเหตุการณ์บอกว่าเมื่อ3 วันก่อนทั้งคู่เนี่ยเคยมานั่งดื่มเหล้าที่ร้านนี้แล้ว แล้วก็ทะเลาะกันไปชกต่อยกันด้วย แล้วพอกลางดึกที่ผ่านมาก็มาเจอกันอีกก็เลยทะเลาะกันอีกรอบนะครับแต่ว่ารอบนี้นายเบี้ยวเนี่ยเขาเห็นว่านายเอกพาพวกมาเยอะหลายสิบคนก็เลยเดินกลับไปที่รถแล้วกำลังจะขับรถออกไปเป็นจังหวะที่ผ่านหน้าร้านทั้งสองฝ่ายก็เลยก่อเหตุยิงปืนสวนกันตามภาพครับ
ก็ทางพนักงานร้านเนี่ยแหละห้ามแต่มีปืนกันอยู่หลายกระบอกอยู่ก็เลยห้ามกันไม่อยู่
ห้าม
ครับผม
อ๋อมีปืนหลายกระบอกเลย
ครับผม
ไม่ต่ำกว่า20 คนใช่ไหมชุดนี้ หรือประมาณ
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึง
น่าจะอยู่ประมาณ เกือบ10คนได้หรือ10
10
เกือบน่าจะเกือบ10คนได้
อืมครับเหตุการณ์นี้มีใครในร้านได้รับบาดเจ็บไหม
ไม่มีครับผม
วันนี้ฝั่งในเบี้ยวคนที่โดนยิงครับมาแจ้งความกับตำรวจสภ.ขลุงเอาภาพวงจรปิดอีกมุมหนึ่งที่บันทึกเอาไว้ได้วินาทีที่เขาขับรถเข้ามาจอดอยู่ใกล้ๆกับร้านที่เกิดเหตุ
อืม ค่ะ
นี่จะเห็นว่าพอในเบี้ยวมานะครับเขาบอกเขาจอดรถเสร็จก็เดินลงจากรถจะไปนั่งดื่มในร้านไม่ถึง1 นาทีไปมีปากเสียงทะเลาะกับฝั่งของนายเอก ชกต่อยกันเขาก็เลยตัดสินใจกลับมาที่รถของตัวเอง นะพอกลับมาที่รถของตัวเองปุ๊บกำลังจะขับผ่านหน้าร้านเป็นจังหวะที่ฝั่งนายเอกแล้วก็เพื่อนของนายเอกครับ เอาปืนยิงใส่รถของเขา พอยิงใส่รถเขาปุ๊บแน่นอนสัญชาตญาณณตอนนั้นต้องจอดนะไม่ได้ขับหนีด้วยนะครับ
ค่ะ
จอดแล้วก็เอาปืนที่มียิงสวนกลับไป
อืม
นะจากนั้นพอในเบี้ยวกำลังจะขับรถหลบหนีไป ยางของเขาเนี่ยโดนยิงจนแตกกระจกด้านหลังก็โดนยิงจนแตกเช่นกันครับ
ผมยอมรับว่าผมฟักปืนมาป้องกันตัว
ป้องกันตัว
ครับป้องกัน
แต่ไม่ได้ยิงก่อน
ไม่ได้ยิงก่อน 100% ครับ
แต่ในทางกลับกันคือเขาอะรัวยิงเรา ปืนในมือนี่คือเราได้ลั่นออกไปกี่นัดเมื่อคืน
2 นัดครับ
สองนัด
ครับ
แต่ที่เหลือนี่คือของเขาหมดเลยที่ได้ยินเสียงโป้งปังโป้งปังโป้งปังกันเนี่ยนะ
ครับ ครับ ปลอกผมยอมรับตรงว่าปลอกกับผมเก็บทิ้งไป
เก็บทิ้ง
ดูมันตกอยู่ในรถไม่รู้ว่าลูกสาวเก็บไปทิ้งไหน
เขาก็ยืนยันว่าเขายิงสวนไปเพื่อเป็นการป้องกันตัว
แต่ก็น่าตกใจตรงที่ว่าคดีนี้คือทั้งสองฝั่งพกปืนทั้งคู่เลยนะคะ
แล้วพกไปไหนพกไปกินเหล้า
อ้อ
น่าตกใจมากนะฮะปืนมันหาซื้อง่ายมันพกกันง่ายกันแบบนี้เลยใช่ไหมบ้านเมืองมีกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ตอนที่เขาสาดกระสุนใส่กันน่ะมีคนโดนลูกหลงนะคุณผู้ชมเป็นมอเตอร์ไซค์ของคนคนหนึ่งที่เขาจอดอยู่แถวๆนั้นวันนี้ก็เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นโรงพักเลยมาแจ้งความบอกว่าเอ๊ะใครจะรับผิดชอบเนี่ยมอเตอร์ไซค์ผมโดนยิงเข้าที่หน้ารถเนี่ยได้รับความเสียหายตำรวจบอกว่าต่างฝ่ายต่างแจ้งความเอาผิดซึ่งกันและกันนะครับเดี๋ยวจะเร่งสืบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องสรุปให้ได้ว่าใครผิดใครถูกแต่ดูเบื้องต้นเนี่ยอาจจะมีข้อหาทั้งคู่หรือเปล่าพกปืนกันทั้งสองฝ่ายเลย
ค่ะ